คือเราอะยังชอบเธออยู่นะ เอ้าบัว
เราจะเปรียบเสมือนองคชาตหรือเราจะเรียกว่า น้องเค
ให้อากาศมันออก
แป๊บนึง
ให้อากาศมันออก
แป๊บนึงนะหนูมีคำถาม
อันเนี้ยมันจะเข้า เคหักเลยผู้ชายตายผู้ชายก็เรา
ออกมาแล้วจับแบบนี้
อาจารย์เคใหญ่มากอาจารย์เคใหญ่มาก
นี่แบบนี้จะถลอกหมดแล้วนี่จะถลอกหมดแล้ว ยายพาย ยายพายใช่ไหมเนี่ย
นี่มันครูที่โรงเรียนเก่านี่นาทำไมมาอยู่ที่นี่ได้อะแถมแกยังจำเราได้ด้วยอะถ้าแกจำเรื่องที่เราทำเอาไว้ได้ คงจะแย่แน่เลย โห ไม่อยากเรียนกับครูเลยอะ ถ้าแกเผลอพูดเรื่องนี้ให้คนในห้องได้ยิน โอ้โห งั้นโดดเรียนดีกว่า
เฮ้ยฟางเดี๋ยวก่อน
อะไรกันครับเนี่ยโดนสาวจับมือตั้งแต่เช้าเลยหล่อไม่ไหว เธอรู้ไหมอะว่าธนาคารอะมีไว้ฝากตังค์
เออแล้วไง
ถ้าเธอมีใครแล้วยังเราอะจะได้ฝากใจ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขนเองอ่ะเอาบัว
วันนี้จะมาสอนเรื่องเพศศึกษานะครับเรื่องอวัยวะคือสืบพันธุ์เพศชาย เป็นระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับนี่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าองคชาตเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกนะ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกนะ นี่ข้อปัสสาวะอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะครับใครมีคำถามไหม
หนูคำถามค่ะคุณครู
ครับ
หนูอยากรู้ว่าพอดีอสุจิเขาสร้างเขามีว่าเขามีสร้างมีน้ำตาลด้วยหนูอยากรู้ว่ามันสามารถ กิน
กินได้ใช่ไหม กินได้นะครับกินได้หรือไม่กินไม่ได้คือตามหลักแล้วอสุจิ มันจะมีโปรตีนและมีเอนไซม์แล้วก็มีสารต่างๆตามปกติก็คือกินได้ แต่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ต้องระวังคือ สิ่งที่มาจากอสุจิคือพวกโรคติดต่อเช่นพวกหนองในหรือ HIV ต่างๆอันนี้เราต้องระวังแต่ตามถามพื้นฐานก็คือ กินได้แล้วแต่รสนิยม
โอ้โอเคค่ะ
ด้านหลังมีคำถามไหมครับ ฟางมีคำถามไหมฟาง ไม่เลยเหรอ
ไม่รู้
ยายพายไม่เข้าเรียนจริงๆด้วยไอเรานึกแค่ว่ามาสายที่ไหนได้ไม่เข้าเรียนเลย หวังว่าเหตุการณ์แบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นอีกนะ
ไปด้วย อ๋อ ช่วยด้วย
อะไรของคุณก็ไม่รู้ เอาเฮ้ย ออสการ์ ทำอะไรอยู่ตรงนี้อะ
เราเหรอ แค่มาหาของเฉยๆอะ
อ๋อ
บัวถามอะไรหน่อยดิ
อ่ะว่ามาสิ
เธอเป็นอะไรกับไททันอะ
ก็เป็นเพื่อนกันไงถามได้ ไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อ เราค่อยสบายใจหน่อยนึกว่ามันจะมาจีบเธอ
จีบบ้าเลยล่ะ ฉันไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยก็ดีแล้ว
เออถ้ามีอะไรงั้นเราไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งบัว
ทำไมอ่ะ
คือเราอะยังชอบเธออยู่นะ เอ้าบัว บัวอ้าวฉันไม่ได้ผลหรอกคราวนี้ เมื่อก่อนยังได้อยู่เลย เฮ้ยอะไรวะทำไมหนุ่มฮอตแบบเราจีบสาวไม่ติดวะ ไม่ยอมเว้ยวันนี้ไททันไม่อยู่
เอาละทุกคนหลังจากเรียนภาคทฤษฎีแล้วตอนนี้เราจะเรียนภาคปฏิบัติในการ เรียนรู้ในการป้องกันโรคติดต่อ รู้จักถุงยางอนามัยไหมครับ
รู้จักก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ได้เคยเห็นไหมเคยเห็นถุงยางอนามัยไหม
ไม่เคยเห็น
รู้ไหมว่าเขาใช้ยังไง
ไม่รู้
นั่นแหละครับเราเลยต้องมาเรียนรู้กันการใช้นี่เป็นภาคปฏิบัตินะเรามีอุปกรณ์นะ นี่ เราจะเปรียบเสมือนองคชาตหรือเราจะเรียกว่า น้องเค น้องเคเราจะเข้าใจโอเคเข้าใจไหมน้องเคนะนี่คือน้องเคเรา น้องเคเราก็จะมีแต่ละคนก็จะแตกต่างไป เราจะให้น้องเคกันไปคนละเคนะผู้หญิงก็ต้องเรียนรู้นะผู้หญิงจะมีวิธีการใส่อีกแบบหนึ่ง และผู้ชายก็จะใส่อีกแบบหนึ่ง นี่ของเป็นของผู้หญิงนะ
เฮ้ย
ผู้หญิงก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน รู้จักที่จะ
ว้า ว
ใส่ ให้ บอยเฟรน
ให้แฟน
ใส่ให้
อันนี้ต้องเรียนรู้ในการใส่ให้คนอื่น
ใช่ค่ะ
ใส่ โอเค
เลือกเอาตามความชอบที่ว่าเหมือนของตัวเองมากที่สุด
เอาเล่นไปเลยเธอไม่ได้ฟันดาบแม่
ส่วนผู้ชาย นะครับเราจะไม่ใส่แบบนั้นเราจะมีวิธีการใส่แบบนึงนี่คือถุงยางอนามัยนะถุงยางอนามัย
คืออะไร
แจกนะครับ
เป็นเหมือนฟองแบบพริกมาม่าเลยอะ
นี่ยางอนามัยนะคล้ายๆซองถูกต้องคล้ายๆซองนั่นแหละ
ดูเอส
ว้าว
ดูเล็ก
เราจะมาให้ผู้หญิงเขาใส่ให้ผู้หญิงใส่ให้ดูก่อนดูของผู้หญิงกันนะ
อ๋อ
ทุกคนลุกขึ้นมาเลยวางก่อนวางก่อน วางก่อน มาเราจะลองดูว่าผู้หญิงต้องรู้จักแกะก่อนแกะ ฉีกดี
แกะไงไม่ให้ขาดอ่ะ
ก็ต้องแกะให้ขาดไงมันไม่ขาดหรอก
อืม
ต้องตรวจสอบไง
อุ้ยไม่เคยเห็นเลยข้างในเป็นแบบนี้หรอ
นะครับถูกต้อง
อ่ะ มันต้องตรวจสอบไหมครับ
ด้านนี้หรือเปล่า ที่มันสามารถรุดลงมาได้
เธอรู้เหรอ
ใช่
แล้วไม่ฉันเดาเฉยๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเรียนรู้ไม่ยากเรื่องนี้เรียนรู้ไม่ยากเขาทำมาให้เพื่อง่ายต่อการใช้ถูกต้องลักษณะคือเราต้องบีบก่อนบีบ
ฉันเดา บีบก็เพราะให้อากาศมันออก
แบบนี้แหละ
แป๊บนึง
ให้อากาศมันออก
แป๊บนึงนะหนูมีคำถาม
ใช่
ไม่ มีคำถาม
ครับ
เราจะเช็คได้ไงว่าถุงยางอันไหนอ่ะมันไม่มีรู
เราจะเช็คลำบากนิดนึงนะ เราต้องไปดูที่ซองปกติตามมาตรฐานโรงงานแล้วก็จะทำมาเพื่อความปลอดภัยอยู่แล้ว
แล้วก็วางแล้วก็อันนี้ก็รูดลงมา
ข้อ ถูกต้องถูกต้องมีการทำการบ้านมาก่อนดีมากแล้วก็รูดลงให้สุดเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากอย่างนี้แหละถูกต้องวิธีการใส่
นี่
ตบมือ
ต้องบีบหรือปล่อยปล่อยตอนอยู่ตอนไหน
ปล่อยเลยปล่อยเลยเพราะจะได้อากาศออก
ปล่อยเลย
เอาสอนเพื่อนหน่อยสอนเพื่อนหน่อย
อย่างนี้เหรอ
ใช
เรียบร้อย่ ถูกต้องนี่นะครับลักษณะแบบนี้ ยิ้มหน่อย
ไม่มันต้องศึกษาไง
อันนี้ใส่ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องใส่ให้ไม่มีฟองอากาศ เยี่ยมมาก
เออหัวหักมาหัวใครหักไปเดี๋ยวนี้หัวใครหัก
โอเค นี่แหละถูกต้องแล้วถูกต้องถูกต้องเยี่ยมครับเยี่ยมทุกคนตบมือ ต่อไปเอาล่ะในเมื่อเราเรียนรู้การใส่แล้วต่อไปเรียนรู้การถอดออกนะครับจะมีตัวช่วยนะนี่เพื่อความถูกสุขลักษณะ นี่เทชชู่ เหมือนที่คุณครูเคยสอนให้ทำยังไงครับ
ก็คือ แต่ว่าชีวิตจริงคือตอนนี้ขนาดน้องชายน่าจะหดแล้วมันสามารถถอดได้ง่ายขึ้นแต่นี่ยังไม่
จริงๆเดี๋ยวถูกต้องถูกต้องใช่ครับเพราะเศรษฐกิจทั้งใจก็จะหดธรรมชาติแล้วก็เราก็ถอดต้องรูดเป็นแบบนั้นเลยนะถูกต้อง
แล้วก็เก็บ
นี่แล้วก็เก็บ
เรียบร้อย
เรียบร้อยขยำรวบ
แล้วก็ทิ้ง
ทิ้ง
อย่าให้น้ำมันออกมา
ไว้ก่อน ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ก็ ลองดูอย่าทำแบบนี้มันติดเชื้อ เดี๋ยวพอเราโดนน้ำแล้วเราเอาไปขยี้ตาหรือไปอะไรเนี้ยมันจะเข้า เคหักเลยผู้ชายตายผู้ชายก็เรา
เคหักแล้ว
เอา ทำไงอ่ะ
เอาอันนี้ก่อน
ต้องถึงกล้องโอเคเดี๋ยวกดไว้ก่อน
แป๊บให้มันขึ้นก่อนให้มันขึ้นก่อนเอา
เออ
อันนี้ก่อนได้ถอดให้
ต้องกดไว้ก่อนใช่ไหม
ลุกขึ้นลุกขึ้น
หลุดขึ้น
ใครพูด เคหักพอดีคำ
เฮ้ยเดี๋ยว ขอต้อง
ไม่ใช่ถ้าแบบนั้นน้ำออกมาแล้วค่ะน้ำติดมือหมดแล้วค่ะบัว
แล้วทำไงอ่ะ
นี่ไงที่ฉันทำ
เดี๋ยวเอาไปไม่ฉันอยากลองเกตสุดตามอย่างนี้อย่างนี้หรอ
ไม่ใช่ฉันเอาแบบนี้เลยนี่ รูดขึ้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอ
เออ
อ่า
ได้เสร็จเรียบรวบเรียบร้อยเก็บเรียบร้อยเอาไปเสิร์ฟ
รวบ โอเค เก่งมาก ข้อต่อไป จะเป็นการลักษณะการใส่ของผู้ชายนะครับโอเคครับของผู้ชายนะครับนี่ถือว่าคิดว่าเป็นเคของเรามันจะต้องตั้งแบบนี้ทำลักษณะแบบนี้ ผู้ชายใส่เองเราจะใส่กันแบบนี้ เมื่อกี้ของผู้หญิงจะใส่
เฮ้ยไม่
ทำเคให้ตั้งไว้เยี่ยมมาก
เคตั้งยัง
ตั้งแล้ว
เอาละเมื่อองคชาตแข็งตัวแล้วงานมันก็จะแข็งแบบนี้บีบไม่ได้เราฉีกก่อนฉีก
ไม่ไหวยา
เอาล่ะเข้าใจไหมแต่ละด้านมันด้านไหน
ครับ
ดันเมื่อ
นี่นะที่มันเป็นเนี่ย อันนั้นด้านนอกต้องปรับเข้าด้านในอย่างนี้บีบแรกอะผิดครับผิด
ปิดอยู่
เก่งมากครับเยี่ยมมาก
ครั้งแรก
โอเคจับลักษณะอย่างนี้นะ เราแล้วชายเราแข็งนานแล้วเอามาวางไว้บนหัวเลย หัวเคหัวกระชาก
หัวเค
เยี่ยมถ้าเป็นฟองนี้ไม่ได้เป็นฟองนี้ไม่ได้นะต้องบีบ
มี ใครอะ
เยี่ยมมากแล้วก็บีบด้วย ขออนุญาตจับเคนะครับ เยี่ยมให้คุณครูทำให้ดูก่อนนะเราบีบไว้นะบีบอย่างนี้อย่ามีฟองอากาศนะแล้วก็ลูด
เหนียว
โห
ออกมาแล้วจับแบบนี้
ของอาจารย์เคใหญ่มากอาจารย์เคใหญ่มาก
เยี่ยม อย่างนั้น โอเคเยี่ยมมากเอาละอาก้า
เอ้ยอากา
เยี่ยมมากอย่างนั้นแหละ
ออสการ์เซียนเหมือนเคยทำอ่ะโอ้ไม่เคยเลยในครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
ครับเปียลองดูดิ เกี่ยวหมดแล้ว
โอเค
โอเค เอาล่ะครั้งแรกถือว่าเก่งมาก
เย้ ช่วงนี้ พายเป็นไงบ้างหรอ
ทั้งสวย ทั้งขาว ทั้งน่ารัก
ไปบัวเราไปส่งที่บ้าน
เออ
งั้นต่อไปนี้เราจะเดินเป็นเพื่อนเธอเองนะ
อย่า เฮ้ยอย่า อย่า อย่าเข้ามา เฮ้ยอย่า อย่า ไม่ อย่า